เคยมาช่วงชีวิตเรามันมีขึ้นมีลงแล้วมันถึงจุดที่มันต่ำจริงๆเนี่ย ที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลย แต่มันจะไม่ได้อยู่อย่างนั้นตลอดไปทุกอย่างมันก็ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลายขึ้นคลายขึ้น เพราะคนที่ผ่านโลกมาเยอะผ่านร้อนมาหนาวมาเยอะมันถึงปงกับชีวิตไง ชีวิตคนเรามันก็จะล้มลุกคลุกคลานบ้างประสบความสำเร็จบ้างนะ มีช่วงเวลาที่สบายบ้างช่วงเวลาที่ลำบากบ้าง ช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมานบ้างช่วงเวลาที่ ทุกอย่างมันก็ดูดีไปหมดบ้างนะ แต่ช่วงไหนมันจะมากกว่ากันมันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่ส่งมาที่เรียกว่า วิบากกรรมนั่นเองนะมันคือเชื้อเพลิงที่ส่งต่อชีวิตให้เราขับเคลื่อนไป สิ่งที่เราควรทำความเข้าใจก็คือ การยอมรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะ เพราะว่านี่มันคือสิ่งที่เรียกว่าผลพวงที่ส่งมาที่เรียกว่ารู้ทุกข์นั่นเองนะ ทุกข์มันคือผลพวงที่สะท้อนออกมาแล้วนะ กฎของกรรมเขาสะท้อนออกมาแล้วนะ นั่นแหละคือตัวเราคือผลจากการกระทำของเราที่มันสะท้อนออกมานะ หน้าที่ของเราก็คือเราก็เพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องเรื่อยไปนะ เข้าใจชีวิตว่ามันก็จะมีช่วงเวลาขาขึ้นขาลง การปฏิบัติมันก็จะมีสภาวะที่ดีบ้างราบรื่นบ้างสภาวะที่ติดขัดบ้างตกต่ำบ้าง ก็ให้เพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องเรื่อยไป ขยันก็ปฏิบัติขี้เกียจก็ปฏิบัติ เวลาวิบากส่งที่ดีมันขาขึ้นนะมันอยากจะปฏิบัติมากขยัน แต่เวลา อกุศลธรรมมันดึงเรานี่เป็นไงขี้เกียจแล้วไม่อยากทำแล้ว บางคนรู้สึกได้ไหมเหมือน มันขึ้นน้ำขึ้นน้ำลงเลยนะเดี๋ยวอยากปฏิบัติเดี๋ยวขี้เกียจปฏิบัติเดี๋ยวอยากจะไปหลงโลกโลกเดี๋ยวก็อยากจะไปทางธรรมเนี่ยแรงมันมีแรงขับดัน ถ้าเราเข้าใจกลไกธรรมชาติตรงนี้เราจะวางใจได้ถูก ชีวิตมันจะมีขึ้นมีลง โดยเฉพาะเวลาช่วงที่มันตกต่ำขาลงช่วงเวลาที่มันมรสุมเข้าเราต้องประคองสติประคองสถานการณ์อยู่ เราก็มองว่าปัญหามันก็เป็นของชั่วคราว มันมีขาขึ้นมันมีขาตกเดี๋ยวมันก็ต้องมีขาขึ้น เราก็จะไม่ไปติดข้องกับสิ่งต่างๆประคับประคอง เราก็เพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องเรื่อยมา ปัจจุบันมันคือผลพวงจากอดีตที่ส่งต่อมา และการกระทำปัจจุบันของเราเนี่ยแหละ ที่มันจะเป็นแรงส่งต่อไปนั่นเอง เราไม่สามารถย้อนเวลาไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีตได้ แต่เราทำเพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องในปัจจุบันได้นั่นเอง